เสียงโอ้ยก็บ่เบิ่งเนาะ
อุ้ย
เรียบร้อย
ผู้เบิ่งโอ้ยมืดเกือบบ่ได้
เกือบมันกัดตีน
โอ้ยเกือบกัดตีนพี่น้อง
มาตรฐาน
เขียนเขียนเลยนี่
หนูอย่างที่
นี่นี่ โอ้ยิงก็บ่ถือ
หนูหมูนึงยิงอยู่หมูนึง
โอ้ย
โอ้ย
หลายคน
หนูลายตัวเนาะ ไม่ไม่ไม่
มึงมึงเลยมีแย่งใส่ที่กูเหลี่ยมตา เบิ่งเบิ่งเงามันสิตีเสียๆว่าเด้อ อืม แม่นมาก็บ่เห็นมันหก เดี๋ยวเป็นคือฟ้า เฮ้ยเอาไม่ได้มันยังเสืออยู่ เออเนี่ยผมว่าอยู่เนี่ย เนี่ยคือจริงวะ โอ้เยี่ยมโอ้ยบ่เบิ่งเนาะ โอ้
โอ้ยโอ้
โอ้ ยิง โอ้ เจ้าก็ไปเบิ่งดู
เนี่ยห้าครั้ง
โอ้ มันสิกัดขา
เรียบร้อย
มา เจ้าก็บ่เบิ่งคนเงินเกือบบ่ได้
นี่ เกือบมันกัดตีน
โอ้ยเกือบกัดตีนพี่น้อง
ผมไป
มาตรฐาน กูรุ่นกูเรียกว่าปากรุ่นมือปืนสิยิงอยู่
โอ้ไปแล้ว
กูยิงจักเถื่อ
โอ้ย
ก็บ่กล้าเว้าเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับตอกตอก
โอ้มาตรฐานครับนี่ ตอกไรหนูครับพี่น้องครับนี่
ทางจอยครับทางจอย
สั่งจอยครับ Facebook อนุชาปดา ทักไปสอบถามราคาได้ครับพี่น้องครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
นี่มาตรฐานครับโอ้บอกไงมาเอฟเลย มาตรฐานครับ มาอยู่ครับพี่น้องครับ ทักหาอาจารย์จอยเลยนะครับเด้อ Facebook อนุชาปะดานะครับเนาะนี่ถูกๆครับต่อครับไม่ดีครับพี่น้องครับ พออยากฝาก ที่เงียบไปไม่ใช่อะไรครับลุ้นนะครับ ลุ้น
โอ้ดุนใส่มา
ลุ้น
ดูมึง
ลุ้นลุ้นจะว่ามือปืนคือไม่ยิงจักเถื่อวะ
มือบืน
มือปืนไปใจหน่อวะเรามากันให้ใจ
ไปแต่
เอ
ได้ต่อได้ต่อ
อตัวไงเลย โอ้พอมันตัวนี้มันแมวครับพี่น้อง
อือ เกือบกัดขา
โอ้โหนูนูรายเลยพูดเกิน
ได้ได้ได้เอาเอา
นี่นี่ ยืนนั่นปวดที่นี่โอ้โหมันเป็นหนาวที่ยืนบนเว้ย อืม มันหกมันตีนอยู่นี่
เรียบร้อย
เกือบบ่ถึงถือขา
ถือข้าวอ่ะ โอ้ แจ๋วโอ้ขอทาเว้ย โมเมื่อยเนาะมันคือยำ
โอ้ยยากเลย
โอ้ยอยากเลยวะ เออ ไงอยู่วะ
ถือถือน้อยเดียว
ถือใส่ ถือหาง
ถือก้น
โอ้เจียบดัก โอ้เกือบอยู่ เออมาทาน เสียบดัก
มันมัน
มาทานครับ โอ้เสียบหนังมัน
โอ้ยถากนางเกือบบ่ได้กิน
ทางหนังเกือบบ่ได้กิน ยังแม่นอยู่ยังแม่นอยู่ เดี๋ยว สองตัวสองแต้มใหญ่ๆ โอ้เจ๊ใส่มาสามตัว
หากระลอกเลยครับ
เออแต่ก็ตัวใหญ่แต่เรากันนะ
ลอกเลย
บ่เป็นแมว
สูตรได้นี่
สุด
เลยครับ
สูตรเทียน
เทียนครับ
ครับ
บ่คิวบ่
เทียนครับ
โอ้เคียงก่อนร้อนเลยว่ามัน
ของมาตวัด เทียนพรรษา
อาทิตย์พรรษาแต่ว่า
แอนครับ
มาหลอกหนูเลยนะ
แอน
กินได้อยู่เลย
น้ำตามันครับน้ำตาเทียน
น้ำตาเทียน
ที่เพิ่นจุดเดียวหน้า แล้วก็ขอเพิ่นมาหลอกไข่กว่าเสียวเทียม
อืม โอ้
เอาโน่นเอามาเนี่ย
เกี่ยงคนร้อน
เออกินมันร้อนเลยพี่น้อง
ไอ้กว่า
ขามันม้วนเลยวะ
พวกนี้บ่ บ่เป็นแมวเว้ย
บ่แม่นหนู จังหวัด หนูช่องนึง